ผมคิดว่ามันมัน
เยอะเยอะเยอะ
มัน มันมองภาพไม่ออกพี่บัว ผมก็เลยกลับมาแล้วก็มานั่งคิดทบทวนอีก ก็ไม่ทำนะ
ไม่ทำ
ผ่านไปอีก เออ ไม่ทำครับเอาตรง
<laughs> ยังไม่ทำอีก
ยังไม่ทำครับ ปีที่สี่ยังไม่ทำนะ
เออ
รู้ไหมผมมาทำปีที่เท่าไหร่
เออ
ผมมาทำเข้าปีที่ห้าแล้วอะ เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าเราเริ่มมารู้ว่า เฮ้ย อะไรวะ เคสนี้ก็ศรีกรุง เคสนั้นก็ศรีกรุง เคสต่อไปก็ศรีกรุง มันเป็นลูกค้าเราหมดเลย แล้วทำไมเขาย้ายของเราหนีหมดอะ ผมเริ่มมีคำถาม
เออ
แล้วก็ไปหาคำตอบว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เขาได้ พันห้าร้อย แล้วเขาจะอยู่กับเราทำไมอะ อ้าว แล้วที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่
อืม
ที่ผ่านมาคือเราไม่ได้เข้าใจว่าธุรกิจนี้คือการขยายทีมนะครับ
อืมอืมอืม อืม
พอมาเข้าปีที่ห้าครับ เริ่มขยายเต็มที่เนาะ เข้าปีที่หก ก็นั่นแหละครับ ก็ลาออกมานั่นแหละนะครับ จริงจังแค่ประมาณสองปีสามปีนี่เองครับ นี่คือคำตอบนะพี่บัวนะ
ค่ะ
อืม
บอกว่าในในปีที่ในปีที่เริ่มมาจริงจังเนี่ยลูกค้าหายไปหมดแล้ว <laughs> ลูกค้าเป็นสมาชิก
หายไปหมดแล้วครับ ใช่ ๆ หายไปหมดแล้ว
เออ
และที่สำคัญคือธุรกิจเรา
เออ
ย้ายลูกค้ามาไม่ได้ด้วย
เออโอ้
อืม เนาะ
รู้งี้แพงนะเนี่ยรู้งี้แพงนะเนี่ยบอกว่าถ้า
ก็ รู้งี้ของผมคือ ทำมานานแล้ว
เออ
เชื่อไหมถ้าผมทำตั้งแต่วันนั้นนะ แล้วผมเชื่อในภาพที่เราเห็นพี่เปิ้ลพี่ตั้มในวันแรกอะ โอ้ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า
อืม
สองแสน นะมั้งวันนี้ รายได้นะ
อืมอืม
เอา อันนี้ อันนี้ อันนี้ให้ อันนี้พูดกลางๆตัวเองเลยนะ เพราะว่าเราเสียเวลามาเยอะมากพี่บัว
อ่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นทีมงาน ทีมงานที่เข้ามาใหม่เนาะ รวมทั้งทีมงานที่ไปเจอวันเนี้ย ที่ระยองนะครับ ผมก็พยายามผลักดันว่าเราอย่ามัวแต่ขาย
อืม
ไม่งั้นเราจะขายตลอดไปมันเหนื่อย
เหนื่อยใช่ใช่
ใช่ๆ มันเหนื่อยครับ นะ นั่นแหละครับ ให้เขาเป็น shortcut มาเดินในวันที่เราเข้าใจแล้วอะ ให้เขาเดินก้าวแรกไปเลย
อ่ะ
ธุรกิจนี้ไม่ต้องลองผิด
โอเค
มาลองถูกเลย
อืม
อืม
อ่ะถ้างั้นพี่